สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับนุชรัตน์เรียนภาษาสเปนไปพร้อมๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นุชก็มาทำตามสัญญาจากคำถามจากทางโซเชียลนะคะ สาวๆที่แต่งงานกับชาวต่างชาติแล้วทำไมบางคนต้องทำงานบางคนไม่ทำงานนะคะ วันนี้นุชจะมาบอกเพื่อนๆนะคะจากข้อสงสัยเพื่อนจะได้หายสงสัยนะคะ เรามาเริ่มรับฟังกันเลยนะคะ ค่ะ มาแล้วค่ะก่อนอื่นนะคะนุชอยากให้เพื่อนๆคิดนะคะและพิจารณานะคะว่าการใช้ชีวิตของแต่ละบุคคลมันจะแตกต่างกันไปนะคะมันจะไม่เหมือนกันนะคะเราไม่สามารถเอาชีวิตของคนอื่นมาเปรียบเทียบกับชีวิตของเราได้นะคะ ข้อแรกเลยที่นุชอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ เหมือนกันกับกรณีที่นุชจะพูดถึงในณตอนนี้นะคะนุชจะยกขึ้นมากรณีใหญ่ๆเท่านั้นนะคะส่วนกรณีย่อยๆ มันก็ขึ้นอยู่กับความใช้ชีวิตของ แต่ละบุคคลอย่างที่นุชบอกนะคะเพราะว่าถ้าเราพูดถึงเป็น 2,100 เหตุผลก็คงจะยาวกันถึง 3-4 วันกันไปเลยนะคะ อย่าลืมนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้นุชด้วยนะคะและอย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่นุชจะลงนะคะ เริ่มจากขออนุญาตเรียกเมียฝรั่งแล้วกันนะคะจะเหมือนว่ามันจะคล่องกว่านะคะกับการพูดนะคะ เมียฝรั่งที่ต้องทำงานด้วยตัวเองนะคะเมื่อเราย้ายมา อยู่กับชาวต่างชาติที่ประเทศของเขาแล้วนะคะ นุชจะบอกว่าพูดถึงทั่วไปนะคะชาวต่างชาติจะ
ไม่นิยมเก็บ ภรรยาหรือแฟนไว้ที่บ้านนะคะ จะให้ออกไปทำงานช่วยกันทำมาหากินนะคะ
แบ่งกันคนละครึ่งค่าเช่าก็คนละครึ่งทุกสิ่งทุกอย่างคนละครึ่งนะคะนี่คือการใช้ชีวิตของคนต่างประเทศ และผู้หญิงสาวๆก็ต้องทำงานเองนะคะไม่ทำงานเองไม่ได้ค่ะถ้าในกรณีสามีเราเป็นอย่างนี้ ส่วนมากแล้วเขาเป็นอย่างนี้นะคะกรณีที่สองนะคะก็คือ สามีนะคะให้เงินใช้ทุกเดือนและก็ส่งเงินให้ บิดามารดาหรือครอบครัวของเรานะคะที่บ้านดูแลทุกอย่าง ซื้อบ้านซื้อรถซื้อทุกอย่างให้นะคะหรูหรากันไปเลยแต่ทำไมเขาต้องทำงานนะคะ หนึ่งเลยเขาอยากเรียนรู้การใช้ชีวิตของ คนในประเทศนี้ และอยากเรียนรู้ภาษานะคะและเขาไม่อยากอยู่บ้านเพราะว่าเบื่อแล้วก็เขาไม่ได้อยากอยู่ในถ้ำนะคะเหมือนเขาจะไปเปิดหูเปิดตานะคะบางคนก็จะทำงานตลอดเลย บางคนก็จะทำงานบ้างเป็นบางเวลานะคะก็มีนะคะผลดีก็คือคนที่ทำงานนะคะ เวลาเกษียณแล้วเราจะมีเงินเดือนนะคะ ให้เราใช้แบบไม่ต้องลำบากเลยนะคะ บางคนอาจจะไม่จำเป็น ต้องการเงินเกษียณนะคะแต่ความคิดนะคะของแต่ละคนจะแตกต่างกัน เขาอยากจะทำเพราะเขามีความสุขบางคนไม่ได้จำเป็นหรือไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเลยนะคะ แต่ อยากจะทำ นะคะ เพราะว่าชอบในสิ่ง ที่ทำอยู่ปกติอยู่แล้วนะคะต่อมาเราจะมาพูดถึงเมียฝรั่งนะคะที่ ไม่ได้ทำงานนะคะในกรณีแรกเลยสามีให้เงินใช้เยอะ นะคะให้เงินทุกเดือนอย่างเยอะเลยแล้วก็ ส่งเงินให้พ่อให้แม่ดูแลทุกอย่างทุกอย่างเหมือนว่าสามีรวยนะคะเขาก็ ไม่ชอบทำงานนะคะ เขาก็จะอยู่บ้าน นะคะแต่งตัวสวยๆ ช้อปปิ้งอะไรประมาณนี้นะคะกรณีที่สองนะคะ คือ สามีไม่ได้มีเงินให้ใช้เยอะนะ แต่สามี อยากกินอะไรกินเลยอยากซื้ออะไรซื้อเลย ฉันส่งเงินให้พ่อแม่เธอ นะคะแต่ คุณไม่มีเงินเป็นของตัวเองเพราะว่าใช้ร่วมกันใช้เงินแฟน แต่คุณพอใจและมีความสุขที่จะอยู่แบบนี้ อยู่แบบเพียงพออยู่แบบนี้คุณก็มีความสุข นี่ก็คือฝรั่งอีกเมียฝรั่งอีกในกรณีหนึ่งนะคะ คือไม่ทำงานอยู่บ้านชอบอยู่บ้าน ดีกว่าทำงานบ้านให้สามี นุชจะพูดถึงตามประสบการณ์นะคะ นุชไม่ได้พูดถึงใครเราจะไม่เปรียบเทียบถึงใครทั้งนั้นนะคะพูดถึงตามประสบการณ์ที่เราพบเจอมานะคะ บางคนนะคะสามีนะคะ ไม่ให้ไปทำงาน เพราะว่าต้องดูแลลูกนะคะถามว่าสามีรวยไหมไม่ได้รวยแต่บางคนก็ ไม่อยากให้เมียออกไปข้างนอก แล้วทิ้งลูกอยู่กับ เหมือนว่าพี่เลี้ยงหรือ โรงเรียนรับเลี้ยงเด็กอะไร อย่างนี้นะคะเขาอยากใช้เวลาของเขาเนี่ยช่วงเวลาสั้นๆของเด็กเนี่ยเจริญเติบโตเร็วมากเลยเขาอยากใช้เวลานี้นะคะอยู่กับลูกของเขานะคะ ถามว่าเดือดร้อนเงินไหมถ้าเขาอยู่อย่างนี้ได้ก็แสดงว่าเขาไม่เดือดร้อนเงินนะคะมันขึ้นอยู่กับความพอใจของเขานะคะ กรณีสุดท้ายนะคะนุชจะไม่พูดเยอะเพราะว่ามันมีหลายมากเลยเยอะมากเลยหลายอย่างมากเลยนุชจะพูดเท่านี้นะคะ ข้อสุดท้ายก็คือบางคนแล้วก็ มีลูกเลี้ยงลูกแต่ว่าสามีไม่ได้ให้ใช้เงินเลยไม่ได้ส่งให้พ่อให้แม่เลยนะคะ แต่ให้ใช้เงินแค่นิดเดียวแบบไม่พอเลยแต่ก็ต้องยอมรับเพราะว่ามีลูก รักลูกอยากเลี้ยงลูกนะคะแต่สุดท้ายนะคะมันก็คงจะไปกันไม่รอดนะคะคงไม่มีใครมานั่งทนแบบต้องเลี้ยงลูกแล้ว สามีให้ใช้เงินนิดหน่อยนะคะ ไม่ส่งให้พ่อให้แม่มันก็อยู่แบบไม่มีความสุขก็มีนะคะ นี่จากประสบการณ์เลยนะคะ ที่ได้เห็นมานะคะ แต่บางคนเขาก็จะทนจนกว่าลูกโตแล้วเขาก็ไม่สนใจอะไร เขาก็จะทนอยู่อย่างเงี้ย ไม่ต้องทำงานทนดูแลลูกจนกว่าลูกโต หลังจากนั้นเขาก็จะออกไปหาทำงานนะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ วันนี้นุชก็ขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้านุชจะพาเพื่อนๆมาเรียนภาษาสเปนนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ จะได้ไม่ฟังอย่างเดียวนะคะ ฟังไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะ วันนี้นุชขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย